มึงเล่ตั้งแต่กูเล่กินไม่ให้ คนเราทำไรทำไมดี ทำไมดีอย่ามีปัญหา แค่รถมาชนคน ใช่ไหมล่ะ นั่งลังที่ลังเล่ตั้งมั้ง โอ้ยบ้านนี้ว่าเรื่องอีตายห้องแล้วกูเลย มีได้มีมั้งแหละ ห้าเรื่องคนแล้ว คนเราพูดจ้าพูดโยนในกรอบอย่าเย้ยเรื่องเพื่อนอย่ามาร้อย จิตจี้มีม คนเราแม่เอ้ยแม่พูดด้วยความดีและไงปลอปลอปากนา ปากอีมากู้กันมึงยัยมาแต่ไหน จิตจี้มีม ทำได้ไรหลายเบาอัน จิตจี้มีมจิตจี้มีม แล้วไงจุ้ย ว่าเพื่อนเปล่า มาผมมายอนี่ อย่ามาย่อกับกูกูคนหัวขาด เนี่ยอย่ามาย่อ จิตจี้มีม ก็โทษครับไม่ปลื้อ กับมึงกูไม่เครียด กูเครียดได้ตัวยืนลังดก ยืนเปรตปลื้อไม่บอกเพื่อนว่ารถที่จน ลำเกี่ยวแล้วกับกูลาวก็อ่ำบ้าหลายบ้านกูเลย เกิดมาใจให้เปลืองงบที่จิ้น จิตจี้มีม โอ้พ่อบาญาดานะกูโบคุยตอบวัน เยี่ยม และเราเป็นเด็กดาวดาว เยี่ยม แม่มันใจกล้องดานะแม่เป็นผู้มีพระคุณนะ แม่เกิดกูมแกแม่โตรามันแกน้อยกูแหละเกิดกูนักตั้งกาวลูกเพชร อย่าด่ากันเยี่ยม ให้ได้หลายเปรตโนตีแยมก็หลัง ให้โนจิตชี้มิม ให้ตีแยม ตึงกูอยู่ครั้งเหยียดแม่ เนี่ยก็ยายเหยียดแม่ สามสิบบาทไม่มีปัญญาซื้อกันรู้อย่างละเหยียดแม่ อยู่ช่วยๆล่ะ บาท ขวนไม่เลิก อย่ารบกันไปลองเอ้ยดูเถอะ คนเรามีไรเคลียร์กันนะลงนะ พี่ลองนู้นกันอย่ารบนะไปลงนะ กูเว้นกับมึงไงบ้าขวาป้าตะเมกับมึงกูตบแยม จีจี้มีม เหยียดแม่อ้าวมึงย้อยเจ้ยเจ้ย อะไรติดดาเด็กเอาไปคว้างมันน่าเกลียด ลูกหล้านเยาวชนตื้อไปเลย มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันในรูปนั่งหลงอย่าตื้อ เหยียดแม่ ใช่ พี่ลอง เออ พี่ลองเจอเพื่อนลง เจอเตง ไอ้ยะร้อยมาพี่เอง ผมเจอได้ลง อ๋อ มึงมาแต่น้อย แล้วกูปลุโร พี่โลโยเพื่อนไม่รู้จักเจอผม ท่านเจอเอง เออ ท่านเจอได้พี่ลอง เจอนุ่ยนุ่ย เออมัน ผมเจอได้วะ ยังไม่รอก อยู่เมืองน้อยอะมึง เออเจอวันเมืองลืม อ๋อ บ้าก็จะได้รูปหรอกกู นั่นจะอุ้มอยู่ อีลองเจอตัวเองนะลองนะ เออ เราเป็นเกลือกันวะนี่ลอง เกลือก้อย ตึนเป็นเกลือกับผมแหละบายใจเลยลงเออกว่าบ้าเนี่ยเนื้อไปนี่ ผมรักเห็นตึนแล้วผมตกใจกว่าบ้า มึงนี่เป็นเกลือกับกู ครับ ไปเที่ยวบ้านผมมังนะลองผมอยู่น้ำน้อยนี่ ผมปลูกกี้ปลาอยู่ที่ปลาย ลงไปไม้ผมไอ้กี้ปลาต้องชอบ นะลองนะไอ้กี้ปลาล่วงต้องชอบเรามีไรเราแบ่งปันกันคือว่าล่วงเอากี้ปลาไปล่วงได้ปลาไปต้มไก่ ถึงผมวันไหนอยากต้มไก่ผมก็ไปจับไก่บ้านพี่ล่วงได้ต้องชอบ แลกกับกี้ปลา ถ้าพอเริ่มครอบคำคาดตุ้นให้กู ผมไม่ไกลครอบแต่เปล่าเลย มึงคิดแหล่ดีแต่เบา ปากกี้ปลามึงเงินตัวเต่าดอย เออมึงกินแหล่ตีแหล่ตึงไก่ควรน้อยหนึ่งกิโล แต่มึงมาแหลก ไอ้ไรก็ ไก่มังเลวกี้ปลามึง ใกล้แล้วนะว่าไอ้น้ำเต้ากวักอยู่เนาะ น้ำเต้ากวักออกมาเป็นผู้ปลาเชื่อไก่ อ่า ฮะเนอ ท่านกล้วยไงพอลมตึงอยากยวก เห็นตึงดีๆใบมันใบไร ใบตอง เห็นไหมอยากใบยวก เห็นลูกมันลูกได้แล้ว ลูกกล้วย เดี๋ยวกี้เจอแต่แก แต่ไม่อยากลูกตองเนี่ยมั้งล่ะ ไอ้ไร เวลานี้พอเริ่มแต่งปรีหาโยดีๆเป็นเกลือหาปอเตื้อวิ ไรไร กล้วยเป็น นี่เดี๋ยวปากกุ้นเนอะ ไม่ยอมปะได้ต้อย มึงแล่ปะได้ต้อยนะ ไก่ไก่เอาเปลือกออกปอก ไก่เป็ดเอาเปลือกออกปอกไก่คนเอาเปลือกออกแจง ชัดเจนไปเด่นบุญเลย รำคาญกับจัดเจนเด่นบุญนี่เลยแล้วกู